เริ่มนับถอยหลังต้อนรับการแข่งขันกีฬายูยิตสูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศสำหรับรายการยูยิตสูชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันสิบหก โดยจะเริ่มเปิดฉากในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมษายนนี้ โดยในช่วงตระเวนสนามข่าวนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูการเตรียมความพร้อมของเรานักกีฬาที่จะลงประลองกันในรายการชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งนี้ เริ่มด้วย สอง คู่หูสาวดีกรีเหรียญทองเอเชียนบีชเกมและอันดับ สาม ยูยิตสูชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุดในประเภทดูโอสำหรับความพร้อมก่อนลงทำการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยในครั้งนี้
ค่ะ จ่าอากาศโทหญิงกุลสตรีคำสร้อยค่ะ ชื่อเล่นชื่อแนทค่ะ
ค่ะ นางสาวสุภาวดีแก้วสาแสนค่ะ ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ
เป็นประเภทดูโอค่ะ ประเภทหญิงคู่
เหรียญทองเอเชียนบีชกับเหรียญทองแดงชิงแชมป์โลกค่ะ
เอ่อตอนเอเชียนบีชนะคะ ได้เข้าชิงเหรียญทองกับประเทศปากีสถานค่ะ
ก็ทีแรกว่า จะไม่ได้คาดหวังเหรียญทองค่ะ ก็ซ้อมที่เต็มที่ก็พอได้เหรียญทองมาก็เกินคาดค่ะ
ค่อนข้างพร้อมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเก็บตัวอีก หก เดือน เพื่อไปแข่งกีฬาเอเชียนบีชที่ประเทศเวียดนามค่ะ
ก็ครั้งนี้ก็น่าจะเจอคู่ต่อสู้เดิมค่ะ ก็ตั้งเป้าหมายไว้เหรียญทองเหมือนเดิมค่ะ
น่าจะเป็นเหรียญทองแชมป์โลกค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วพลาดมานิดเดียว คือเจอ แชมป์เก่าเนี่ยออสเตรียค่อนข้างเก่งมากค่ะ แล้วก็เราสามารถคว้าเหรียญทองแดงมาได้ก็ถือว่าเกินเป้าของคู่เราแล้ว
โดยการแข่งขันยูยิตสูในครั้งนี้จะถูกแบ่งออกเป็น สาม ประเภทการแข่งขันประกอบด้วย หนึ่ง ประเภทดูโอ สำหรับประเภทนี้จะเป็นการสาธิตกระบวนท่าต่างๆของยูยิตสูซึ่งจะต้องใช้ผู้เล่นอย่างต่ำสองคนและต้องมีการซ้อมให้เข้าจังหวะกันเป็นอย่างดี สอง Fighting ในประเภท Fighting นี้จะเป็นการประลองเพื่อช่วงชิงคะแนนระหว่างผู้เล่นต่อผู้เล่น โดยคะแนนจะมาจากการใช้อาวุธ การออกหมัด เตะ และจับทุ่มผู้ต่อสู้ และประเภทที่สาม เนวาซ่า สำหรับประเภทนี้ค่อนข้างจะคล้ายกีฬามวยปล้ำคือการจับผู้ต่อสู้ให้อยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ และทั้งหมดนี้คือการเตรียมความพร้อมของการแข่งขันยูยิตสูชิงแชมป์ประเทศไทยที่จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมษายน ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์งามวงศ์วาน